กัลยาหายดีแล้วเหรอลูก นี่ช่อแก้ว ยังไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับพี่ก่อน บุญหลาย เอาลูกขึ้นบ้าน บุญหลายฉันบอกให้เอาหลานขึ้นบ้านไง
โอ้ระวัง
ช่อแก้ว เดี๋ยวไปช่วยพี่ทอผ้าไหม
พี่ก็รู้ว่าฉันทอผ้าไม่เป็น
ทอไม่เป็นก็ต้องหัด เริ่มจากปั่นเส้นไหมก่อนเลย
ถ้าฉันปั่นเส้นไหมแรงแล้วมันขาด พี่ก็ต้องมาด่า
ช่อแก้ว เอ็งเห็นแม่กับพี่เนี่ยเขาทำมาแต่เด็ก เอ็งทำได้อยู่แล้ว
ใช่จ้ะ ฉันเห็นแม่กับพี่ทอผ้ามาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นน่ะแม่ ถ้าฉันอยากจะทำเนี่ย ฉันก็ทำตั้งแต่เด็กแล้วสิแม่ นี่ฉันไม่อยากทำไง
ช่อแก้วอย่าตวาดแม่นะ ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้
ขอโทษจ้ะแม่ ลูกฉันมันเพิ่งหายป่วย เดี๋ยวฉันไปดูลูกก่อนนะ
บุญหลายเนี่ยนะมันก็ดูหลานอยู่ ช่อแก้วสัญญากับพี่แล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะมาช่วยพี่ทอผ้าไหม รู้ไหมว่าคนผิดสัญญาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคนไร้ศักดิ์ศรี ถอน
โอ้ย พี่ก็รู้ว่าฉันทำไม่เป็น
เบาๆ ไอ้บุญไหลแล้วจ้ะแม่
โอ้ย จะไปเอาอะไรกับม้าเนี่ยบุญหลายนอนอู่ตู่อยู่แต่ในห้อง ช่อแก้วเป็นยังไงบ้างพอจะช่วยงานอะไรได้บ้างไหม
น้องยังต้องฝึกอีกเยอะเลยจ้ะแม่ชอบอู้งาน ฉันเนี่ยต้องคอยคุมตลอดเลยจ้ะแม่ นี่แม่ก็เลี้ยงฉันมาตั้งแต่
โอ้ย
ยังเด็กจนฉันโต แม่ก็ต้องมาเลี้ยงลูกฉันอีก ฉันเคยได้ยินแม่พูดกับพ่อว่าอยากได้ของอย่างหนึ่ง แต่พ่อไม่มีเงินซื้อให้ เมื่อวันก่อนน่ะ ฉันเข้าไปในเมืองก็เลยซื้อมาฝาก ฉันให้แม่
เรนู ของแพงขนาดเนี้ย ฉันไม่เอาหรอก เอ็งเก็บไว้ใส่เองเถอะ
แต่ฉันอยากให้แม่ใส่ แม่จะได้ ใส่ไปอวดคนอื่นบ้าง
จะให้ฉันใส่อวดใครหรือ
ใส่ไปงานบุญงานบวชไงจ๊ะแม่ เดี๋ยวฉันใส่ให้นะจ๊ะแม่ แม่ตะขอมันแข็งนะเดี๋ยวฉันไปเอาครีมมาบีบให้ดีกว่านะ
โอ๊ย ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันบีบให้แน่นเอง
ตะขอมันหลวมๆแม่ระวังสร้อยหลุดนะจ๊ะ โอ๊ย ตายแล้วแม่ใส่ออกมาสวยมากเลยจ้ะ แม่ แม่ไม่ร้องไห้สิแม่
ไม่มีใครเคยซื้อทองให้ฉัน